เปิดโลก
วิว สวยมากเลยกะ
ดูนู่นสิมาลี ดาวแห่งท้องฟ้า
โอ้ว้าว สูงจุง หนูมองไม่ค่อยเห็นเลย เมียว โอ้โห เห็นปลาได้ยังไงกะ
นั่นกล้วยปลาลังไซตาอินเซ
กเตกะ ตา เขาเปลี่ยนกลองทรงตังไกลรอกะ เด็กกว่านิก
ดีกว่ากลองอีก มาดูใกล้ๆกัน อืมอืม
Look at this wonderful new simulation. ดูขนาดสิ ตาอินเซใหญ่มาก
แต่ยายเต่าแตงโมเลย
โอ้ ไม่เอา
ความลับอยู่ข้างใน เจลรับภาพ อืม คนเห็น เอช ดี เฮ้ อินซีเห็น โฟร์ เค เลยนะ
ชัดจิ๋วไม้บลัวหรือบลัวเลย
เขามีเลนส์สองอัน กังนาลายกังคัง
ยักษ์มีทาซุมจุง
ธรรมะประชาไทยเขาเพื่อรอดชีวิต
ตัวนี้บอกเปมิสเตอร์แม่ตัวเปีย
ฮะอาหันจะบนเมฆใจไหม ใจอย่า หืม ไล่มองเห็นอันตราย
เป่าใจใส่ตาอินเซ
เราไม่ต้องใช้ตาอินทรี <laughs> ก็ยังเห็นสิ่งสวยงามได้
ชู
ป่าใหญ่มีอันตรายซ่อนอยู่ มาช่วยกันถอดรหัสงูพิษ
ระวังตัวด้วยนะ
ป่านี้สวยจุงลวย เมียว
โอ้ย เปล่า
สัตว์ประหลาดรอดรอดกะ
เสียงเหมือน งู
หยุด เดี๋ยวพูดดูเอง
แห่ง
นั่นไม่ใช่งู มันเป็นแค่ท่อน้ำเก่าที่รั่วซึมโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินพ่นละอองน้ำออกมา
ไก่เตยไก่ตรน้ำเอง
Bark.
แต่ครั้งหน้าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ เราต้องเรียนรู้เรื่องงูกันใหม่
เราต้องเรียนรู้งูแล้ว Oh my! Look at those!
บทเรียนเตหนวง รูปทรงหัว
อืม อืม
ตัวนี้น่ารัก มโร Meow.
บทเรียนที่สอง ดวงตา
มวยอันตะมาเอวทันทำเลยช่ำกี่บังเทกีตราย
อืม อันตราย
หัวเป็นสามเหลี่ยม ตากลมขี้อันตราย
หัวกลม ตากลมขี้เทโอเค
ไตต้องระวัง
ไอ้
งูเห่า
งูอืม
น่ากลัวจัง น่ากลัวจัง
อย่าจักแน่นยังอืมอืมอย่าจับงูตกจะนิด
เจ๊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 
มาลีดูงูตัวนุ่น
คุรทีการในเฟกซิงดิง หัวกลม ตากลม ไม่เม ฟิต
ตุกตอง ไล่เราตรงตำหงาย
แมว ไม่ได้ เดรเน่เบาเบา Oh, thank goodness.
เก่งมากนักสำรวจหน่อย
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีวิดีโอใหม่ออกมา